สถานการณ์แบบนี้มันบ้าอะไรกัน แล้วผมควรจะทำยังไงต่อไปดี ผมกลายเป็นผู้หญิงไปซะแล้ว สถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงๆเหรอ เหวินเหวินเออ ทำไมมายืนทำหน้างงๆอยู่ตรงนี้ล่ะ ลูกสาวแม่ เหวินเหวินคุณคุยกับผมเหรอ วันนี้ทำไมเหวินเหวินทำตัวแปลกๆนะ ลูกมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า ไม่มี นี่คือแม่ของผมเหรอ นี่แม่หรือพี่สาว เอาล่ะกลับบ้านกันได้ค่ะ นี่บ้านของผมเหรอ แต่ที่นี่ไม่เคยมีการก่อสร้างมาก่อนเลยนะ อดีตมันเปลี่ยนไปแล้ว สิ่งแรกคือ ผมกลายเป็นผู้หญิง มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอวันเหวินทำไมทำตัวแปลกๆอีกแล้วล่ะอ่ะไม่มีค่ะ คุณนายคุณหนูยินดีต้อนรับกลับครับ แล้วจู่ๆก็มีคฤหาสน์ผมมาบนพื้นที่ที่ไม่เคยมีการก่อสร้างมาก่อน แล้วมันก็เป็นบ้านของผม ฉันบอกนายไปกี่ครั้งแล้วนะ ว่าให้เรียกฉันด้วยชื่อนะพ่อบ้าน คุณนายคุณหนูยินดีต้อนรับกลับค่ะ อันที่จริงการกลายเป็นคุณหนู นี่มันไม่ใช่ฝันใช่ไหม